ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ
น้องจอมพลมาแล้วครับพี่ๆ แอม ได้ลูกชายรับวันเด็ก ยอดนักชกขวัญใจคนไทยบัวขาวบัญชาเมฆกลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงแบบเต็มตัวแล้วค่ะ หลังคุณอ้อมภรรยาคนสวย คลอดลูกชาย น้องจอมพล ด้วยน้ำหนัก สามพันสามร้อยหกสิบ กรัม ต้องขอยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ ขอให้น้องเลี้ยงง่าย สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ผงสมุนไพรอาบน้ำเด็กสารสกัดออร์แกนิก จากสูตรเฉพาะในครอบครัวมากกว่า สามสิบ ปี ให้คุณแม่หมดกังวลเรื่องผดผื่น รอยดำจากยุง ทำให้ผิวสว่างขึ้น เนียนขึ้น สนใจสินค้ากดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใดรอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ